อันนี้คือเสื้อเซเลอร์มูนเหรอคะหรือยังไงคะ
ก็จะมีแบบ layer ข้างหลังเผื่อเป็นหมวกอะไรอย่างงี้อ๋อใช่ไหมอ๋อ
เป็น layer นะคะ
สุดยอดได้
นี่ สวยมาก
ถูกไหมคะ
สุกค่อยๆเนียนๆนิ่งๆ โอ้ ฝีมือสูสีกับน้ำอิงแล้ว ไปไม่ได้มือใหม่และยิงปืน custom เลยนะคะครั้งแรกนะคะ
สวัสดีค่ะ
ว้ายสวัสดีค่ะ ใช่น้องขวัญไหม
คนที่สวยที่สุดใน้รูป
โอ ยสวยจังเลยสวัสดีค่ะน้องขวัญน่ารักจังเลย
สวัสดีค่ะ
นี่มาจากไหนคะมาง่ายไหมคะที่นี่
มาง่ายรถวันนี้โชคดีมากรถไม่ติดฝนไม่ตกค่ะก็เลยมาถึงเร็ว
โอ้ยดีมากเลยรู้สึกว่ามาพร้อมกับเหมือนฝนกำลังจะตกด้วยนะคะเอาฝนมาด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ นิดนึงค่ะนิดนึงค่ะ
โอ้ยน่ารักมากทานอะไรหรือยังสั่งกาแฟก่อนไหม
อ๋อเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้พร้อมยิงมากเลยค่ะ
หรอ ทาน วันนี้ตอนนี้พร้อมยิงเลยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
สายลุยมากเลยอ่ะสุดยอด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการยิงกับอิงค่ะ ตบมือสิช่วยกันตบมือสิ และวันนี้นะคะน้ำอิงก็อยู่กับแขกรับเชิญสาวสวยของเรานะคะเขามีชื่อว่าน้องขวัญค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องขวัญคะทำไม เอ๊ะต้องเรียกน้องถูกแล้วใช่ไหมคะ
น้องก็ได้ค่ะ
น้องก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าน้องขวัญนะคะพี่เรียกน้องขวัญละกันน้องขวัญแนะนำตัวให้หน่อยได้ไหมคะกับทาง FC ของรายการยิงกับอิงหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างนี้เนาะโอเค
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ ได้ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อขวัญนะคะนราวดีเทศประสิทธิ์ค่ะตอนนี้นะคะขวัญก็เป็นดีไซเนอร์นะคะของแบรนด์ Blue Eye Studio ค่ะ
ว้าวดีไซเนอร์เหรอคะนี่เข้าใจคุณผู้ชมคะตอนนี้คือ
ใช่ใช่ค่ะ
รู้พร้อมกันเลยนะคะว่าน้องเขาเป็นดีไซเนอร์ตอนแรกอะคิดว่าน้องเป็นนักบิน
อ๋อ
ไม่ใช่เป็นนักบินเหรอคะ
ยังค่ะตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ใช่ค่ะ
เรียนบินอยู่ใช่ไหมคะเรียนที่ไหนอะคะตอนนี้
ใช่ค่ะ ของซันนี่อะค่ะ
ซันนี่604ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นรุ่นน้องนะคะเป็นรุ่นน้องของพี่ใช่ที่74 ขวัญเท่าไหร่นะ
ค่ะเป็นรุ่นน้องพี่อิงค่ะ อ๋อ 78ค่ะ
เป็นรุ่นน้องใกล้เคียงไป4ปีนะคะอุ้ยตอนนี้78แล้วหรอไม่น่าเชื่อเนาะ
ใกล้เคียงค่ะใกล้เคียง 78 แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะก็คือว่า ซันนี่เนี่ยก็คือเป็นหลักสูตรการบินพลเรือนนะคะของ604นะคะซึ่งในแต่ละรุ่นแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะรับสิทธิ์การบินพลเรือนเนี่ยเข้ามาเรียนนะคะที่สำหรับมี passion นะคะที่อยากจะไปเป็นนักบินพาณิชย์หรือว่า มีความชอบส่วนตัวส่วนน้องขวัญเนี่ยมีความอยากจะเป็นนักบินพาณิชย์ไหมคะหรือว่ายังไงถึงอยากมาเรียนใน604คะ
ใช่ค่ะ ได้แรงบันดาลใจจากเพื่อนค่ะจะมีเพื่อนเป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืม อ๋อ
เล่าให้ฟังว่าแบบ การเป็นนักบินแบบมีคุณค่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมี passion ที่อยากจะมาเรียนค่ะแล้วก็
อื ม passion อ่า
อีกอย่างหนึ่งน่าจะอยากจะพัฒนาตัวเองด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าการเป็นนักบินต้องใช้ทักษะหลายด้านมากอะไรอย่างเงี้ย่ค่ะใช่แล้วก็สอนให้เราแบบมีระเบียบวินัยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะ
ใช ใช่ค่ะ อ่า
challenge ให้ตัวเองด้วยค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็พอเรียนไปแล้วรู้สึกชอบไหมคะ
ใช่ ชอบมากค่ะสนุกมากใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วตอนนี้โซโล่หรือยังคะ
อ๋อยังค่ะตอนนี้กำลังเก็บชั่วโมงบินอยู่ค่ะใช่
เก็บชั่วโมงแต่ว่าก็เริ่มบินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เริ่มบินแล้วค่ะก็
ก็ขอให้โซโล่ไวๆนะคะเพราะว่าตอนพี่เรียนนี่พี่โซโล่พี่ได้โซโล่ผู้หญิงคนแรกเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ สุดยอดเลยค่ะจะพยายามนะคะ
ใช่ ตอนแรกพี่ก็อยากเป็นนักบินพาณิชย์นะคะแต่หลังๆมาเริ่ม
อ๋อ
ไม่ใช่แนวค่ะ
อ๋อค่ะ
เราอยู่ยิงปืนแบบนี้ดีกว่านะคะ
แต่เคยดูคลิปแบบเท่มากเลยนะคะ
แล้วก็ ใช่ไหมเคยดูอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแล้วก็เห็นว่าน้องขวัญบอกว่าเป็นดีไซเนอร์
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเรียนมาทางด้านนี้เลยเหรอคะ
ไม่ค่ะคือจริงๆขวัญ เรียนมนุษย์อิงค่ะใช่ค่ะแล้วก็พอเรียนจบก็ไปเรียนต่อค่ะ
มนุษย์อิง
ตอนแรกก็เรียนต่อที่ไทยค่ะเป็นโรงเรียนสอนเกี่ยวกับแฟชั่นแล้วก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ว้าวไปจบที่อังกฤษนักเรียนนอกโอ้ไปเรียนอังกฤษอยู่กี่ปีคะ
ใช่ <laughs> คือตอนนั้นก็เริ่มทำงานแล้วด้วยแล้วก็แบบไปไปไปกลับกลับอะไรอย่างเงี้ยก็เกือบ2
อ๋อไปไปมา
ปีค่ะ
โอ้ก็นานนานอยู่นะคะแล้วเป็นไงบ้างคะกับการเรียนดีไซเนอร์
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ สนุกค่ะแล้วก็กดดันเพราะว่าที่อังกฤษเขาค่อนข้างที่จะสอนแบบ
อืม
สอนเน้นให้เรา ลงมือทำ
อื
เนี้ยค่ะแล้วก็ยากมากทุกอย่างกดดันทั้งเพื่อนในห้องแล้วก็ทั้งอาจารย์ที่สอนด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ว่าเขาก็คงอยากให้เราแบบว่าประสบความสำเร็จในสายนี้อะไรเงี้ยค่ะใช่
ม ค่ะ ทุกคนคะหลังจากนี้ไปนะคะน้ำอิงคิดว่าการแต่งตัวของน้ำอิงเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะเพราะว่าเราได้ดีไซเนอร์นะคะชื่อดังนะคะน้องขวัญนะคะจะมาเปลี่ยนแปลงการแต่งตัวให้น้ำอิงในการยิงปืนครั้งถัดไป
<laughs> ขอบคุณค่ะ น่า ค่ะยินดีมากค่ะ
ก็ดูจากน้องในการแต่งตัวในวันนี้นะคะเดี๋ยวรบกวนคุณน้องขวัญยืนขึ้นหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ได้ค่ะ
เนี่ยคืออันนี้คือเสื้อเซเลอร์มูนเหรอคะหรือยังไงคะ
ก็จะมีแบบ layer ข้างหลังเผื่อเป็นหมวกอะไรอย่างงี้ได้เป็น layer ใช่
เป็นหมวกได้นี่ของพี่ก็มี layer นะคะ
อ๋อใช่ไหมอ๋อ สุดยอดอ่ะได้
นี่ เพราะเรารู้ว่าวันนี้เราจะมาเจอดีไซเนอร์นะคะ ก็
ปังค่ะ
น่ารักมากตอนที่เดินจอดรถมาแล้วก็เห็นเดินเข้ามาตอนแรกเราก็เอ๊ะใช่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะใช่แขกรับเชิญของเราวันนี้หรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงวันนี้น้ำอิงอ่ะยังไม่เคยรู้จักน้องขวัญอันนี้คือเพิ่งรู้จักครั้งแรกนะคะพอดีว่าน้องสาวนะคะน้องจีน่าเขาแนะนำมาบอกว่าพี่ขวัญน่ารักมากเขาอยากมาเรียนยิงปืนด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
ค่ะ อ่าใช่ ขอบคุณค่ะ
ก็เลยชวนมาเลยนะคะอยากจะมาเรียนยิงปืนก็เลยชวนมาสัมภาษณ์เลยละกันอะไรอย่างนี้เล็กๆน้อยๆนะคะขำๆก็เอาเป็นว่าตื่นเต้นไหมคะที่จะไปยิงปืนกับพี่วันนี้
ค่ะ สุดๆค่ะต้องรบกวนพี่อิงสอนด้วยนะคะขอเป็นลูกศิษย์
เคยยิงปืนมาก่อนไหม
เคยยิงมาบ้างค่ะถ้าเต็ม10ก็ประมาณ2
ฮะ เก่งมาก เก่งมาก ทุกคนคะเต็ม10ได้ 2นี่เก่งนะ
โอ้ยสองอะ
ไม่ใช่ว่าแบบเต็ม10แล้ว0เนี่ยอันนี้คือ
หลังจากวันนี้เต็ม10 ต้องได้
ต้องปาดเหงื่อต้อง12
12 นะคะ ใช่
โอเคได้เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
โอเคค่ะ
move ไป
ได้
ช่องยิงปืนกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยแล้วกัน
ได้ค่ะได้ ดีมากเลยค่ะ
ก็คือขวั ญไม่ได้ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมจับปืนอะไรยิงปืนอะไรไม่เคยมาก่อน
พอได้ได้ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
อ๋อโอเคได้ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเรา move ไปสนามยิงปืนกันนะคะไปยิงปืนกับน้องขวัญกันค่ะ
ไปค่ะ นี
ไปเล่ย ค่ะทุกคนตอนนี้เรา warp มาที่ช่องยิงปืนแล้วนะคะ กับน้องขวัญคนสวยนะคะ วันนี้เราจะให้น้องขวัญเลือกเลยค่ะ ว่าอยากยิงกระบอกไหนนะคะ
อืม
เลือกเลย อันนี้ที่วางไว้นี่ไม่ใช่ราคาแพงไปถูกหรืออะไรนะคะ ราคานี่คือ แพงยับเท่ากัน
อ๋อ เลือกยากมากเลยค่ะสวย
ใช่ชอบกระบอกไหนเอาที่ชอบอ่ะให้ดูเต็มๆ
เอา เอากระบอกกระบอกนี้แล้วกันค่ะเข้ากับชุด
อุ้ย อ่ะเอานี้เลยเหรอ
ค่ะเข้ากับชุดพอดีเลยค่ะ
ถ้าเข้ากับชุดความจริงต้องสีดำนะเนี่ย
อ่า
ชอบไหนเอาไหนอ่ะ
เอาอันนี้แล้วกันค่ะ
ได้ทั้งสองเลย
เหรอคะเอาไงดีคะให้ต้องให้
ใช่ อ่ะ
expert แนะนำ
ไหนๆก็เลือกกระบอกนี้แล้วก็อ่ะเพราะว่าทั้งสองกระบอกนี้มันคือมัน
<laughs>
Nighthawk เหมือนกันนะคะ
อ่า
Nighthawk เป็นปืน custom นะคะปืน custom made ที่
อื ม
คุณภาพคือระดับ high เลย
โอ
สูง้เลย กระบอกนี้ที่ขวัญเลือกก็อยู่ที่ประมาณตอนนี้นะน่าจะ400,000กว่าละ ค่ะแต่ตอนที่
<laughs>
พี่ซื้อมัน300,000
อ๋อ
ใช่
อ๋อราคาขึ้นใช่ไหมคะ
ราคามันจะขึ้นทุกๆเรื่อยๆตลอดเลยและยิ่งเป็นปืน
สุดยอดค่ะ
custom อ่ะคือปืนกระบอกนี้คือจะใช้ช่างทำปืนเพียงแค่คนเดียวทำตั้งแต่ต้นจนจบกระบอกเลยนะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่
อ๋อ อืม เหมือนงานศิลปะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ดูแบบ ใช่มันเหมือนงานศิลปะจริงๆขวัญพูดถูก
<laughs>
อ่ะแล้วก็อันนี้ magazine
โอ้โห
พี่ใส่ไปให้ละ1 เม็ด
โอเคค่ะ
นะคะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เชิญเลยค่ะวิธีการจับปืนก่อนอ่ะขวัญลองจับให้พี่ดูหน่อย
<laughs>
ว่าขวัญจับยังไงใช่
นี่ค่ะ
แล้วก็ท่าทางในการยิงด้วยปกติยิงยังไง
ปกติ
โอเคสวยค่ะ สวยมาก
ถูกไหมคะ
ถูกต้องสวยมากคือการจับปืนได้เลยท่าทางได้เลยแต่ว่า
<laughs> อ่า อ๋อ <laughs> แต่ว่า
เราจะแอน
<laughs> อย่างนี้
ตัวแล้วยิงปืน
อ๋อก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
เวลาเราไม่รู้ว่าปืนกระบอกนี้ recoil มันจะเยอะแค่ไหนถ้า
อ่า
recoil มันแรงถ้าขวัญยืนอย่างนี้แล้วแอนนะ
ค่ะ
เงี้ยขวัญก็จะหงายหลัง
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ไหมถ้ามัน recoil ปืนมันหนักสองขาของเราต้องมั่นคง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะยืนอย่างเงี้ยค่ะบางคนอย่างนี้ถนัดอย่างนี้ไม่ว่ากันแล้วแต่
อืมอ๋อยืนอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แต่ยืนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะยิงปืนที่มี recoil แรงแบบพวกลูกซองนะคะหรือปืนไรเฟิลปืนยาว
อ๋อเพื่อรับน้ำหนักอย่างเงี้ยค่ะอ๋อ
ใช่แต่แค่ปืนสั้นอ่ะเราแค่อย่างเงี้ย
อย่างนี้
สมดุลน้ำหนักตัวของเราที่ขาสองข้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ยิงโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะคะเพื่อ เพื่อให้ท่าออกมาสวยนิดหนึ่งอย่างเงี้ยคือแบบเป๊ะมากสวยมากที่การจับปืนก็
นี่ <chuckles>
ถนัดมือขวาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จับขวาใช่ไหมคะนิ้วอยู่ข้างนอกกล่องไกตลอดถ้ายังไม่พร้อมยิงนะ
อืม โอเคค่ะ
แล้วก็มือซ้ายประกบ อย่างนี้
อืม
นิ้วโป้งก็จะวางซ้อนกันชี้ไปข้างหน้า
ค่ะ
อย่างนี้
ค่ะ
แล้วเราก็จะโน้มตัวไปข้างหน้านิดนึงนะคะ
ขอดูไกลๆจำภาพ
ให้มันนิ่งเราจะไม่อย่างนี้
<chuckles> ติดโมเดลไปนิดนึงค่ะ
ติด อย่างนี้ สวยนะพูดว่าสวยแต่ว่ายิงนัดเดียวน่าจะกระเด็น
<laughs> ไม่โดนนะคะ <laughs>
เดี๋ยวพี่ให้ยิงแบบไม่มีลูกกระสุนก่อน
ได้ค่ะ
วิธีขึ้นลำเราจะใช้มือข้างที่ไม่ถนัด
ค่ะ
สไลด์ถอยหลังใช่แรงๆอึ๊บใช่ถูกต้องอันนี้คือปืนขึ้นลำแล้วสมมุติว่ามีกระสุนอยู่ในลำเพลิงแล้วกระสุนก็ป้อนเข้าไปในลำเพลิงเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้จัดท่าเลยค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ นิ้วถ้าเกิดว่าเรายังไม่พร้อมยิงอย่าเพิ่งเอาเข้ากล่องไก
โอเค
เราจัดท่าทางให้เสร็จก่อน
โอเค
แล้วก็จัดศูนย์หน้าศูนย์หลังพอเราจัดทุกอย่างเสร็จแล้วเราถึงค่อยเอานิ้วชี้เข้าไปในกล่องไกแล้วพร้อมที่จะลากเข้าหาตัว
โอเคค่ะพูดว่ามั่นใจแล้วก็
นะคะ ใช่
อืม
มั่นใจแล้วก็ใส่เลย
โอเค
นี่ถ้าให้เดานะ
ได้ค่ะ <laughs>
ถ้าให้เดาคือส่วนตัวอะไรคือ nature เป็นคนที่อารมณ์ร้อนปะเป็นคนใจร้อนปะ
อืมนิดนึงค่ะ
ถ้าคนใจร้อนก็จะแบบ
<laughs> ยิง
ถ้าพร้อมแล้วลั่นเลย
ยิงเลย
<laughs> คือแบบไม่กลัวปืนเลยนะคะยาพารา 1 เม็ดแก้ปวดเมื่อย
<laughs> ได้ค่ะ มาเลยค่ะ
วิธีการใส่นะคะเอามือข้างซ้ายเสียบเข้าไปเลยค่ะดันเข้าไปให้สุดโอเค
ค่ะ นี่ค่ะ
เสร็จละขึ้นลำ โอเค อันนี้คือปืนพร้อมยิงนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะพี่ขอจับปืนก่อนใส่แว่นตาแน่เราลืม
ค่ะ
safety เพื่อความปลอดภัย
โอเคค่ะ
หูความจริงหูต้องใส่เพราะว่าเสียงมันจะดัง
ต้องใส่ อ๋อ
เพื่อรักษาแก้วหูของเราไว้เพราะฉะนั้นหูเราไม่มีเนาะ
ค่ะ <chuckles>
เอาขอลูกกระสุนก็ได้ค่ะพี่สาว ลูกกระสุนมาสี่เม็ดเลยค่ะขอ4
<laughs>
เม็ดเลยค่ะเผื่อน้ำอิงด้วย
เอาลูกกระสุนใส่แทนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแต่ความจริงมันก็ไม่
หนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าทำได้ด้วย
ความจริงมันไม่ควรทำแต่ว่าเราฉุกเฉิน
ก็ไม่ได้อ๋อ <laughs> ฉุกเฉิน
ถ้าไม่มีลูกกระสุนจริงๆก็ใช้สำลีนะคะให้ใช้สำลีอุดหูเนี่ยเสียบเข้าไปเลยใช่ค่ะเอาสีดำๆมาเสียบเข้าไปเลย
อ่า เสียบเข้าไปเลยเหรอคะ เท่มาก
เท่มาก แต่ว่าให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะครั้งต่อไปต้อง
ความรู้ใหม่เลยนะคะเนี่ย
<laughs> ความรู้ที่ผิดนะไม่เอา
<laughs>
กระสุนอยู่ในลำเพลิงแล้วนะ
ค่ะ
ก็สบายๆยิงแบบให้เหมือนกับกระสุนไม่ได้อยู่ในลำเพลิงเหมือนเมื่อกี้ยิงแบบทำธรรมชาติเลยนะคะจัดท่าจัดศูนย์หน้าศูนย์หลังให้ตรงก่อนนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะธรรมชาติสบายๆถ้าพร้อมแล้วก็เอานิ้วชี้เข้าโก่งไกนะคะค่อยๆแตะหน้าไกลากเข้าหาตัวเบาๆ smooth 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 โอเค เป็นไงบ้าง
<laughs> นิดนึง <laughs> รู้สึกว่ามีสะบัดนิดนึงค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าครั้งแรก
เป็นไงบ้าง สะบัดนิดนึงใช่ไหม
<chuckles>
ไปดูผลงานตัวเอง
<laughs> ตื่นเต้นมากค่ะ
หลังจากเรายิงปืนเสร็จแล้วนะคะ
โอ
เมื่อกี้พี่ลืมบอกว่าเราต้องเคลียร์ปืนทุกครั้งนะคะ
้ ต้องเคลมอ๋อ
ก็คือ ตัวนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีนนะคะ
ค่ะ
นิ้วโป้งกดเข้าไปแล้วแม็กมันก็จะเด้งออกมา
โอเค
อันนี้คืออ่ะจับแม็กให้พี่ แล้วหลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็สไลด์ หรืออย่างนี้ก็ได้เอาที่เราถนัด
อืม
สไลด์ 2-3 ครั้งแล้วก็ยิงทิ้งไป 1 ครั้ง
อ่าโอเคค่ะ
อันนี้คือ
เป็น safety ใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ปืนเคลียร์ safety ใช่ อันนี้นะคะ
<laughs>
อันนี้เป็นการยิงปืนครั้งแรกนะคะของน้องขวัญนะคะ นักบินของเรา ปกตินักบินเขายิงปืนแม่นกันทุกคนเลยนะคะ
โอ้ย
น้องขวัญ
อันนี้ถือว่าแม่นใช่ไหมคะ
ถือว่าดี
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะนี่
คืออันนี้ถ้าอยู่ตรงเนี้ยจะได้10ถ้าอยู่บริเวณเนี้ยได้10ถ้าอยู่วงเนี้ยได้9เห็นไหม
<laughs> ถ้าอยู่ อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่วงนี้ได้ 8อันนี้ขวัญได้8แต้มค่ะ
ได้แปด โอเค
ถือว่าดี
<laughs>
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่านัดนี้ขวัญจะฟลุกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอยากดูนัดที่2มากนะคะ
อ่า
ปืนกระบอกนี้ยิงเป็นไงบ้าง
โอเคนะคะขวัญว่าเหมาะสำหรับมือใหม่อย่างขวัญ
เหมาะกับมือใหม่
<laughs> ค่ะ
โอ้โห มือใหม่และยิงปืน
มือใหม่
custom เลยนะคะ ครั้งแรกนะคะ
<laughs> แล้วขอบคุณพี่อิงนะคะที่แบบว่าถ้าไม่ได้พี่อิงก็อาจจะไม่มีโอกาส <laughs> ค่ะ
เรามาลองนัดที่ 2กัน
ได้ค่ะ
จัดศูนย์หน้าศูนย์หลัง ถ้าพร้อมแล้วก็ค่อยๆลากปืนนะคะ ลากไกปืน ค่อยๆ smooth ที่สุด ค่อยๆ ค่อยๆ โอเค
โอ้
เคลียร์ปืนก่อน สไลด์ 2 3 ลั่นทิ้ง
โอเค
โอเค ไปดูผลงาน
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ
นี่
ว้าว
ดีขึ้น
เย้
9 คะแนนดีขึ้น
<laughs>
ถือว่าเป็นคนมีทักษะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
คือสอนง่ายนะคะ หัวไว
<laughs>
นะส่วนใหญ่นักบินเขาก็อย่างเงี้ยแหละเนาะ
อ่า
เขาจะสอนง่ายหัวไวนิดนึง
มีพี่อิงเป็นไอดอลค่ะ
ฝีมือสูสีกับน้ำอิงแล้ว เรา challenge อะไรดีอะวันนี้
<laughs> โอ้ขวดน้ำ
ยิงขวดน้ำไหม
ได้ค่ะลองดูได้ค่ะ
ยิงขวดน้ำมันจะง่ายไปป่ะยิงฝา
อุ๊ย
เอาไว้ว่ายิงฝาขวดดีกว่า
โอ้โห
ดีไหม
ยิงฝาขวดอะค่ะอ่ะลองดูก็ได้ค่ะน่าสนุก
เรามาแข่งกัน 2คนสลับกันยิง
โอเคได้ค่ะ
ยิงฝาขวดน้ำ
ได้ค่ะ
ถ้าโดนขวดไม่เอานะ แต่ต้องโดนฝา
ต้องโดนฝาเนี่ยเหรอคะ
ยิงแบบเปิดฝาออกเลยนะคะ
โอ้
สลับกันแต่ว่าพี่จะต่อให้
โห ได้เลยค่ะ
คือพี่จะยิงในระยะ10 เมตร แต่ให้ขวัญยิง5 เมตร โอเคไหม
โอ้
ก็คือขวัญยิงใกล้ใกล้กว่าพี่พี่จะยิงไกลกว่า
ได้ ได้กว่าอ๋อได้ค่ะ
โอเคไหม
ได้ค่ะอ่าน่าสนุกน่าสนุกโอเคค่ะ
ป่ะ ป่ะ
ยิง ไหนพี่บอก 59ค่ะ
อีนี่เยอะอีนี่เยอะไม่เห็นว่ามันใกล้เกินไงก็เลยก้าวมาอีกเลย
โอเค
อยู่ประมาณนี้ปะ ใกล้มากเลยอะ
กำลังจะฟูเทิร์นแล้ว
เดี๋ยวใกล้มากดูดิทุกคนอันนี้คือต่อให้น้องนะคะ5 เมตรส่วนน้ำอิงเดี๋ยวจะยิง10 เมตรแต่ว่าถ้าน้องโดนแล้ว5 เมตรน้ำอิงไม่ต้องยิงแล้วนะคือน้องชนะไปเลย โอเคไหม โอเคปะ
เอางั้นเหรอคะ
ใช่
ยิงด้วยกันสนุกกว่านะคะ
ก็ยิงด้วยกันแต่ว่าเรายิงก่อนพี่ให้ขวัญยิงก่อนยิงไอ้ฝาสีฟ้านี่นะ
ยิง อ๋อ โอเค
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ถ้าโดนขวดมันไม่นับนะโมคะ
โอ้ เชื่อแล้วค่ะว่า challenge
Challenge พร้อมนักกีฬาพร้อม
พร้อมค่ะ
ไม่ใช่นักกีฬานักบินพร้อม
พร้อม
ใส่ลูกกระสุนบรรจุค่ะ
เริ่มไม่มีแรงแล้ว
เล็งฝานะคะ เอาใจเอาดีๆเนียนๆนิ่งๆ smooth smooth นะคะ นิ่งๆ ว้าวอ่ะเคลียร์ปืนก่อนปลด magazine ก่อนอ่ะแล้วก็
อ๋อ
โอเค
เก็บก่อนนะคะ
2-3 ครั้ง ลั่นทิ้งโอเค
โอเค
ทุกคนคะ
ถือว่าโดนไหมโอ้ย
ทุกคนคะ อันนี้ถือว่าได้ปะ อันนี้ถือว่าได้ปะ
โอ้
เอาใหม่ อันนี้ถือว่ายังไม่ได้นะคะ
โอเคค่ะ
เพราะว่ามันต้องโดนฝา
ต้องโดนฝา
แสดงว่าโดนประมาณนี้เนาะ
อ๋อถ้าโดน
นี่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 รอยอยู่นี่
อ่าถ้าโดนฝาฝาจะกระเด็นออกไปเลยเหรอคะ
รอยอยู่นี่ ถ้าโดนฝาฝาจะหลุดเลย
โอ้โห
ถือว่าโมคะต่อไปเป็นน้ำอิง
แหม
8 9 10ใกล้อ่ะต่อให้11 12
ไกล โอ้โหไกลอ่ะแรงเกิน
ขิงขิง โอเค พร้อม นัดนี้ จะทำให้น้องขวัญได้ยิงนัดถัดไปหรือเปล่านะคะ
นัดนี้สู้เพื่อโอลิมปิก
อุ้ยแต่มันยากมากเลยอะ
มันเล็กมาก
สีเขียวยากมากอะใคร มันเป็นแผนใครเนี่ยฝาสีเขียวมันเข้ากับหญ้า เอานะ เฮ้ยไม่โดนอ่ะ
แต่สะกิดนะ เออเหมือนเฉียดนิดนึง
ตะกิดเหมือนมันสั่นนะ
เหมือนลมพัดพอดีหรือเปล่าคะ
ไม่โดนน้องขวัญ อ่ะใส่ลูกเองหนึ่ง นัดนี้ ขอเดินมาเดินแบบสวยๆแล้วก็มาหยุดตรงใบไม้แล้วก็หมุนหนึ่งรอบ
อ่าได้ค่ะ
อ่ะ mentor ลูกเกดค่ะพร้อม
ไปค่ะ
เริ่ม หมุน
แป๊บนึงนะคะหมุนใหม่ได้ไหม
ขึ้นลำค่ะขึ้นลำ
<laughs> ติดเล่นเกิน
แว่นตาอยู่ไหนคะ
โอ้ขอโทษค่ะลืมค่ะ
ใส่แว่นตาหน่อย โอเค
ขอนั่งได้ไหมคะ
ได้หมดเลยค่ะทำยังไงก็ได้ให้ฝากระเด็น
ครูคะ mentor คะขอนั่ง
โห โอ้ โอ้ เคลียร์ปืนค่ะเคลียร์ปืนก่อน magazine ออกแล้วก็สไลด์ปืนทิ้ง ลั่นโอเค
โอเค <laughs> ก็ยังไม่โดน
เดินตรงนี้ค่ะตรงนี้เหมือนเดิมต้องเผื่อสูงนิดนึง
<laughs> อ๋อ ต้องเผื่อสู่อ๋อเผื่อที่มันกดลงมาใช่ไหมคะ
ใช่ นะคะโดนตรงนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะนัดแรกอะโดนประมาณนี้
<laughs>
นัดที่สองลงต่ำ
อาจจะเล่นท่าเยอะเกินไปใช่ไหมคะ
อาจจะเพราะนั่งด้วยมั้งก็เลยกินต่ำไม่รู้นะแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันอ่ะต่อไปพี่บ้าง
อ๋อ อ๋อ โอเค ได้ค่ะ หรือว่าจะเปลี่ยนฝาเป็นฝาสีนี้ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะมันง่ายเกิน
โอ้โห สุดปัง
ตาน้ำอิงนะคะ วันนี้สงสัยยิงกันสลับกับขวัญหมดกล่องแน่เลยไม่โดน โอ้ยากมาก
สมาธิมาก
ไม่โดนอ่ะ
เอาใหม่ค่ะ <laughs> เอาใหม่ค่ะ
ทำไม ทำไม โห เคลียร์ปืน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 ค่ะลั่นปืนทิ้งค่ะ
เป็นไงบ้างคะอ๋อลืม
โอ้โห ไปดูผลงาน ไปดูผลงาน โอ้โห
เป็นไงบ้างคะ
นี่ทุกคน ก็ถือว่าโดนนะคะนี่
อ
นะคะก็คือ
ืม อันนี้ได้ไหมคะ
ฝานะคะ ไม่ต้องออกแรงบีบนะคะก็คือโดนเรียบร้อยนะคะเก่งมากเลย
<laughs> เย้
ไม่น่าเชื่อ
เพราะว่าครูเก่งค่ะ
เรายิงกันไปหลายรอบมากเลยนะ
<laughs> สังเกตจากเหงื่อได้นะคะ
ดูจากหน้าที่เมือกนะคะ
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมสนุกไหมคะ
นะคะทุกคนไม่น่าเชื่อเลยว่านักบินสาวสวยคนนี้นะคะจะสามารถยิงเปิดฝาขวดน้ำได้อย่างง่ายดายในระยะ5 เมตรนะทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ยากมากจริงยากมากจริงค่ะตอนแรกคิดว่าจะ
ใช่ไหม ตอนแรกคิดว่าจะง่ายๆ
สนุกสนุกไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้หลังๆเริ่มเครียด
ใช่เป้ามันเล็กมากเลยอะเป้าอะแล้วแบบเนี้ยมันแค่ไม่กี่มิลเองอะความกว้างของฝาขวดน้ำอะเนาะก็ถือว่า challenge ถือว่าขวัญทำได้นะคะเย้
เย้
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะคะว่า
ค่ะ
ขวัญว่าปืนกระบอกนี้ยิงง่ายไหม
สำหรับขวัญขวัญว่าง่ายค่ะที่ยิงไม่โดนน่าจะเป็นเพราะ
ง่ายเนาะ
user
<laughs> ก็ถือว่าต้องมีทักษะพอสมควรแต่ว่าพี่ต้องชมเลยนะคะ
ใช่
ที่มายิงปืนผ่านๆมานะคะ หลายๆ EP นะคะ ก็ต้องชมขวัญเลยนะคะว่า
ขอบคุณค่ะ
ขวัญเป็น แขกรับเชิญที่มีสมาธินะคะมากๆในการยิงปืนนะคะ แล้วก็ ตอนแรกไม่เชื่อว่าน้องไม่มีทักษะนะคิดในใจว่ามีทักษะแน่นอนนะคะ
ดูหนังมาเยอะค่ะจำมาค่ะ
ดูหนังมาเยอะนะคะแอน
แต่ว่าวันนี้ก็ได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆจากพี่อิงเยอะมากเลยค่ะก็ขอบคุณพี่อิงมากนะคะสำหรับประสบการณ์ใหม่ๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกัน แล้วก็วันนี้นะคะฝากติดตามนะคะน้องขวัญด้วย สามารถติดตามน้องขวัญได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ ถ้าเกิดว่า FC พี่อยากจะไปติดตาม
ได้ ก็ Instagram ค่ะเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ด้วย
อินสตาแกรมอะไรคะ
Instagram นะคะ
ชื่อ
ขวัญ _nara ค่ะ kwann_nara ค่ะ
โอเค ได้เลย แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้น้ำอิงเนี่ยทำEP ต่อๆไปอีกเนี่ยแนะนำได้เลยนะคะ แล้วก็ใครอยากให้น้ำอิงเนี่ยไปเชิญนะคะ ดาราหรือว่าเน็ตไอดอลหรือว่าคนไหนนะคะ
<laughs>
ที่อยากให้เชิญเข้ามาในรายการยิงกับอิงนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เลยใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องขวัญมากเลย
ค่ะขอบคุณพี่อิงเช่นกันนะคะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>